น้ำหนักเพียงวงละ สิบจุดหก โลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเชนจากร้านลาดพร้าวยางยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมล้อแม็กแบรนด์ไทย Full Forming น้ำหนักเบา นั่นคือ Vage VF08 นั่นเองครับ นี่นะครับเป็นลายใหม่ของทาง Vage ขนาด ยี่สิบคูณเก้านิ้ว Offset สิบห้า ครับ ใส่ได้กับรถ หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Ford Everest นะครับ นี่ครับ ลายของเขานะครับ จะมีความสวยและดุดันมากครับ จะมีการซอกกั้นตรงนี้นะฮะ
Wow.
แล้วล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อ Full Forming น้ำหนักเบา น้ำหนักเพียงวงละ สิบจุดหก โลเท่านั้นนะครับ ใช่ครับผม ฟังไม่ผิด ล้อขอบ ยี่สิบ นิ้ว น้ำหนักเพียง สิบจุดหก โลเท่านั้นครับ
Wow.
ตัวนี้นะครับจะเป็นสี V Dark ล้อนะครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับ และสีต่อมานะครับ คือสีดำด้านนั่นเองนะครับสำหรับสายโหดสายดุ บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ สีนะครับเนี่ยครับ มีความด้านดูโหดดูดุดัน บอกเลยสีนี้ไม่ผิดหวังครับ และมาถึงสีสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือสี V Black หรือสีดำเงานั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ต้องการแต่งให้ดูสวยและดูหรูหรา บอกเลยว่าสีนี้ห้ามพลาดเช่นกันครับ โดยตัวล้อนะครับจะอยู่ที่ชุดละ สี่ วง สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ ซื้อล้อแม็กพร้อมยางกับผมนะครับ ผมมีแถมไม่ว่าจะเป็นน็อตล้อ แหวนกันสั่น จุ๊บยาง รวมไปถึงบริการหลังการขายครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at LPAutomag หรือ Facebook Fanpage LPautomag ลาดพร้าวยางยนต์ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ